เก็บตู้ control ไว้ ที่ห้องพักเลยนะครับ ดูว่าความไว้ใจนะครับ เสียงเงียบแค่ไหนนะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง มึงเป็นเพลงวะตุน <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูไอ้ลิฟต์ตัวประตูสองทางนะครับ นานแล้วเนาะ นานแล้วตอนนี้ลูกค้าเปิดใช้งานแล้วนะครับสวยงามมากลอกสติกเกอร์เสร็จแล้วครั้งแรกนะฮะ นี่เลยอุ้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 ยกันหนีบ กันหนีบเหมือนเดิมนะฮะ ยาวตลอดแนว นะครับ เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกังวล นี่ครับมาพร้อมรูประตูระบายอากาศ รูระบายอากาศคือวงกบอันเนี้ยพูดหลายครั้งแล้วนะครับเป็นข้อกำหนดจำเป็นต้องมีในลิฟต์โดยสารนะครับ แล้วก็ข้างใน เป็นงานแกะสลักลายนะครับแกะสลักลายนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยลูกค้าชอบมากนะครับ ลูกค้าชมถูกใจมากนะครับตรงปก นะครับ ลูกค้าบอกตรงปกเลยนะครับกระเบื้องยางนะครับ ไร้รอยต่อนะครับ ของ น้องสัตว์เหมือนเดิม ไร้รอยต่อลายเลือกได้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ราวมือจับเลือกได้นะครับ จะใส่มากใส่น้อย ไม่กำหนดนะฮะแล้วแต่ความชอบเลยนะฮะแต่ทีนี้ก็ อย่างลูกค้า คนนี้ก็จะ ผู้สูงวัยหน่อยก็จะเน้นซ้ายขวาได้เลยนะครับผม ผมกดครับผม ตัวนี้เราก็จะมี test ระบบ ยู พี เอส ให้ลูกค้าไปแล้วนะฮะ test ระบบ ยู พี เอส ให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ test ระบบ ยู พี เอส ให้ลูกค้าไปแล้ว เอาตูนตูน ตูน อ่ะถ่ายต่อเนื่องเลยนะ รหัสประตูหลังคืออะไร นะครับ อ่ะรหัสประตูหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไว้อ่ะโอเค กดรหัสประตูหลังถึงจะออกได้นะครับข้างหลังเนี่ย จะมีแค่ชั้นเดียวแค่ชั้นสามนะครับเพราะว่าทางลูกค้าเอาไว้คอย service นะครับ เป็นคอย service งานอ่าแอร์นะครับ คอยร้อนเนาะ ถ้าเกิดว่าไอคนที่จะออกมาใช้พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นช่างนะครับเป็นแม่บ้านอย่างนี้นะฮะ ถ้าลิฟต์อยู่ข้างล่างลิฟต์ก็จะวิ่งขึ้นมารับเลยนะครับ นี่นะครับ เอาแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ ประตูหลังก็จะปิดเองเพื่อปูยหนีบ <laughs> ประตูหลังก็จะ ไอ้นี่เองนะครับ ปิดเองนะครับ สวยมาก อ่ะต่อครับ ทีนี้อ่า ข้างในนะครับข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะ รีภาพให้ดูนะครับมันจะตอนที่ช่างศักดิ์เดินข้ามไปข้างในนะครับก็จะถ่ายให้เห็นว่ามันจะมี หัวสลิงมีกลไกอยู่ข้างในเนาะ ถ่ายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลงให้ดูเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับมาดูตรง งาน อันนี้คือทางเราขออนุญาตกับทาง owner แล้วนะครับ ทาง owner เนี่ยลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะเก็บตู้ control ไว้ ที่ห้องพักเลยนะครับเพราะว่า ตู้ control เราเงียบมากอ้าวเปิดไงเนี่ย โยน <laughs> นั่น นี่นะฮะ เห็นไหมครับนี่มองเข้าไปจะเห็นตรงนี้คือตู้โดยสารลิฟต์เลยนะครับ ตู้โดยสารลิฟต์แล้วก็จะเป็นตู้ control ของเราอ่ะภาพมันกว้างเปิดประตูตู้ control ให้หน่อย ดู accessory ข้างใน ช่างตูนนะครับก็ งานชไนเดอร์ลิซ่าลิซ่ายี่สิบนะครับ เหมือนเดิมมาพร้อมลายแทง ลายแทงนะลายแทงอยู่นี่ <laughs> โอเค ไม่ต้องเก็บมากอันนี้เป็นห้องพักนะครับดูว่าความไว้ใจนะครับ เสียงเงียบแค่ไหนนะครับ เก็บไว้ห้องพักได้นะครับ โอเคครับ ก็ ตอนนี้เดินถ่ายก็เหงื่อท่วมนะครับ เหงื่อท่วมแล้วนะครับเดี๋ยวลอง ขึ้นลิฟต์ดูนะฮะ ไป นี่กลับเลย ตูน เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนาะ ไม่มีมาแล้วเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวลงนะ ชั้นสองนะครับ เอาเสียงสดๆกันเลยนะครับอันนี้คืองานที่อยู่ข้างในนะครับเสียงดังเนี่ยก็จะเป็นเสียงพัดลม มีเสียงพัดลมนะครับพัดลมเป่าลงด้านซ้าย ด้านขวาตัวเล็กสองตัวนะครับตัวเล็กสองตัว สวยมากนะฮะ ประตูจะให้เปิดเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะประตู เขากว้างแค่เจ็ดสิบนะครับกว้างเจ็ดสิบตามพื้นที่เนาะ ตามพื้นที่อ่ะเดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่ง สวยๆนะครับ ลงชั้นหนึ่งครับ นี่ฮะ มอเตอร์ประตูเป็นมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับมีความแม่นยำสูงนะครับ ไปเปิดดูนะครับ อย่างนี้เลยครับ ลิฟต์บ้านความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ประตูก็น่าจะต้องทำให้ balance และเหมาะสมนะครับผม ไม่ใช่ว่าลิฟต์วิ่งช้าประตูเปิดปื้ดบ้านบ้านเลยอันนี้ก็ จริงๆแล้วเราจะถามลูกค้าก่อนเลยนะครับว่าลูกค้าชอบประตูปิดไวไหมปิดช้าไหมอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยลูกค้าพอใจแล้วนะครับนี่นะฮะ สวยมากนะฮะ สวยมากนะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดงาน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือช่างศักดิ์ขออนุญาตกับทาง owner แล้วนะครับ ทาง ลูกค้ายินดีให้ถ่ายได้นะครับในส่วนที่เป็นของงานติดตั้งลิฟต์นะครับผม เราไม่ได้ไปถ่าย เกี่ยวกับบริเวณที่อื่นนะครับเป็นเรื่องความปลอดภัยของลูกค้านะครับ นี่นะครับงานหน้าชั้นลิฟต์นะครับงาน interior หน้าชั้นนะครับ อันนี้เป็น mirror เอ่อเป็นงานสแตนเลส rose gold นะครับมันก็ rose แบบจางๆนะครับ rose แบบจางๆนะครับ อมองให้ตัดกับวงกบสีทองนะครับให้ตัดกันไปเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นงานเลเซอร์นะฮะ เป็นงานเลเซอร์แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับฟิล์มดำทึบเลยนะฮะ นี่นะครับ สวยงามมากนะฮะ นี่นะครับสำหรับลิฟต์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกประทับใจมากนะครับตรงปก นะครับ ตรงปกนะครับดูอีกที ดูอีกทีนะครับชัดๆนะครับ ตรงปกนะครับเก็บภาพนิ่งหน่อยนะครับ โอเค นะครับ นี่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ขายดีแน่นอนนะครับผมมีมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เปิดประตู เปิดเลย